สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องโหราหลับตาดูโดยดร.ดวง โหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ป๊าบแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ก่อนอื่น ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายแบบ General Reading โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับ อุปนิสัยของชาวลัคนาราศีเมษ เป็นผู้ที่ชอบความสนุกสนานอารมณ์สดชื่นเบิกบานอยู่เสมอ อารมณ์ดีเป็นส่วนใหญ่ ร่าเริงตัดสินใจไรฉับไว ชอบความหรูหราโออา ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบน้ำหอม จะต้องประพรมอยู่เสมอ ถ้าออกไปไหนมักเป็นคนมือเติบ ใจนักเลงใช้เงินใช้ทองฟุ่มเฟือย อยากซื้ออะไรก็ซื้อทันทีมีเงินอยู่ในมือ ไม่ได้นะครับชาวราศีเมษมักจะใจใหญ่ใจโตเหมือนกันนะครับ แต่ชาวราศีนี้ก็เป็นบุคคลที่ใจร้อนเกิดอารมณ์ขุ่นมัวได้ในเวลาอันรวดเร็วถ้ามีคนพูดไม่เข้าหูแล้วก็ไม่ถูกใจเป็นแน่บางทีมองดูแล้วบุคคลราศีนี้มักทำอะไรไม่ได้ไตร่ตรองมากนัก แล้วก็เกิดความล้มเหลวเสมอ บางทีก็ชอบทำอะไรง่ายๆไม่พิถีพิถันชอบการ ตรงไปตรงมา เกลียดใครแล้วมักจะไม่คบด้วยเลย เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษบางครั้งถือตัว เมื่อคิดว่าบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับตนน่ารังเกียจ ผู้ใดที่วางอำนาจวางโตหรืออวดเบ่งข่มคนราศีเมษจะต่อต้านที่สุดครับ ไม่คบด้วยเป็นอันขาดและไม่ยอมอภัยให้ด้วยครับ บางคนก็มองดูเป็นคนหยิ่ง ซึ่งความจริงก็ไม่ใช่เป็นคนหยิ่งยโสอะไรนะครับหากแต่ไม่ชอบก็แสดงออกมาตรงๆไม่มีเสแสร้ง แกล้งมายาใดๆเลย เป็นอย่างไรบ้างครับกับคำทำนายถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโหราหลับตาดูโดยดร.ดวงโหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ป๊าบแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ